สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายการ OS Caster Life
ไลฟ์
ซึ่งเราเนี่ยไม่ได้หายไปไหนนะคะ เรามีการเปลี่ยนรูปแบบรายการใหม่ค่ะ ซึ่งจะทำให้มันวาไรตี้มากขึ้น
ครับ ว้าว
และในวันนี้เนี่ยพิเศษมากๆเลย เราไม่ได้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเกมแบบอะไรอย่างนี้อีกแล้วนะคะเรามา
ไม่เหมือนเดิม
Battle เกมกันค่ะ เกมในวันนี้เนี่ยเป็นเกมที่แบบว่าฮิตมากๆเลยในตอนนี้
ว้าว
นั่นก็คือเกมที่เกี่ยวกับไดโนเสาร์
เกมอะไร อ๋อ
ทายมาเกมอะไรเกมอะไร
เกม Ark Survival Evolved
ใช่แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกม Ark Survival Evolved นะคะแต่ว่าไม่ใช่
เฮ้ยมัน
Ark Survival Evolved ตอนนี้นะคะ เมื่อสมัยประมาณ สิบ ปีที่แล้ว
เวอร์ชั่นไหนอะ
<laughs> มันเป็นเวอร์ชั่นของอ่าเกมแบบ สิบหก บิต
สิบอ่า เป็นแนวข้างใช่ไหม
อ่า เป็นแนวเดินข้างๆแล้วก็เป็นเกี่ยวกับไดโนเสาร์นั่นเอง
อ๋อ
วันนี้เนี่ยมันพิเศษมากๆ เพราะเกมนี้เนี่ยมีชื่อว่า Joe and Mac นั่นเองค่ะ
อ๋อ นี่คือต้นแบบของ Ark ใช่ไหม
ใช่ น่าจะเป็นต้นแบบของ Ark เลยแหละ คือแม่งโดนไดโนเสาร์นิดเดียวก็กระเด็นแบบอ้าตายไปแล้วอ่ะ
น่าสนใจมาก
ใช่ โอเค สตาร์ทเลย ซึ่งเนื้อเรื่องนะคะ ตอนแรกเนี่ยเหมือนกับว่าเราเป็นคนป่านะคะ
แล้วเขาเขาเขาเข้าไปมั่วกันสี่คนนะไม่ใช่เขาไป
ไม่ใช่ เขามาจับเมียเราไป
อ๋อ
โอ้โหนี่ดึง โอ้โหขนาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคน
เดี๋ยว
คนคนสุดท้ายนี่
ดู ไม่ไม่ใช่เมียเรา
เอา
คือคนสุดท้ายไม่ช่วยได้ไหม โอเคตอนนี้เนี่ยเราสอง
อ่า
โอ้โหโบกมือย้อย
เดี๋ยวดิก็พูดกับคนดูอยู่เนี่ยเขาเอา
ๆโบกมือย้อยๆบอกน้อยจะไปชายแดน
เอามาตีได้ไง
ซึ่งผลไม้นะคะ ก็คนยุคหินเนี่ย ดูสิ มีไส้กรอกกินแล้วอ่ะแก
ใช่ ผมเห็นซูชิอยู่หลัดหลัด
กินไส้กรอกแล้ว อ่ะ รอบแรกเนี่ยเราจะเป็นการเล่นฝึกซ้อมกันก่อนให้ อี คิว ได้แบบเซียนก่อน
โอ้ยโอ้
นี่ โอ้
ยโอ้ย
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวเล็ก ไอตัวเล็ก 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 อุ้ย เก็บ เก็บเก็บ
warm warm ก่อน warm ก่อน
โอ
ลุกนั่งลุกนั่ง
้ ซึ่งพริกเนี่ยนะคะ พอเรากินแล้วเนี่ย เราจะสามารถโดนในพวกนี้ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวผมจัดการตัวข้างบนเอง
ได้จัดไป
เฮ้ยเราตอนแรกผมนึกว่าผมไต่ภูเขาขึ้นมานะเนี่ย จะตายแล้ว จะตายแล้ว
อุ้ยดูเหมือนนั่นมันคอยาวนี่ว่ะนั่นมันตัวคอยาว
ว้า อ้าว อ้าว อ้าว
อุ้ยเมีย เมีย เมีย ผมจะช่วยคุณออกมาเองเมีย
โอ้ยตาย
ตายละ ซึ่งถ้าเรากดนะคะ ตัว A ค้างไว้เนี่ย มันจะเป็นการชาร์จพลัง แต่ว่าอย่างที่บอกเลยว่าเลือดเราเนี่ยก็จะลดด้วยนะคะ
อ๋อต้อง save ใช่ไหม
ใช่ เราต้อง save พลังนิดนึง
แล้วทำไมถ้าเกิดเราทำไมเราตัวเล็กอย่างเงี้ย
เราโดนเหยียบจนแบนเลยดิ เออ
มีการพ่นคนออกมาด้วย โอ้ my god
เออ มันพีคตรงเนี้ย นี่
กลับไปกลับเขามาทางไหนไปทางนั้นเลยนะ
มา
ไปเลยนะ
มา
ไปเลยนะ
อืม อืม อืมอืม
ไปเลยนะอือ
ซึ่งดูจากคะแนนแล้วนะคะ เราจะวัดกันตรงนี้ว่าเป็นการ
อะไรอ่ะ
battle คือผู้หญิงเนี่ยไปหาใครมากกว่า
ชนะแล้วเหรอ
สาม ครั้ง คนนั้นจะเป็นผู้ชนะไปในวันนี้
อ๋อ อ๋อ
และบทลงโทษในวันนี้นะคะเป็นบทลงโทษที่แบบว่าเราคุ้นเคยกันดี
เออ
นั่นก็คือการกินเอ่อยายาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบิน หนึ่งหนึ่งช้อน
จริงจังวะเนี่ย
จริงจัง
โอ้ยไม่เห็นคลิปนั้นยัง
เห็นแล้ว
โอ้ย
ซ้ำเข้าไป มา เริ่มกันเลยดีกว่า
นึกถึง นึกถึงความ
อันนี้คือเริ่มการ battle แล้วนะ อี คิว
แพ้ไม่ได้แพ้ไม่ได้
ไม่ไม่ได้อะไม่ได้เลยอะฉันก็ไม่อยากกินเหมือนกันนะไม่เอาอะ
แพ้ไม่ได้แล้ว อ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไดโนเสาร์เต็มเลย
ทำไมโดนทีเดียวล่วงเลย
คือเราเนี่ยต้องพยายามปกป้องตัวเอง
ในกลายกลายเป็นเทวดา
โอ
กลายเป็นเทวดาเลย
้มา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 
หลบไปหลบไป
มาเพื่อน มาเพื่อน
ทำไมผมขว้างเป็นกระดูกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยดูสมัยก่อนมีซูชิด้วย
ไหน
เนี่ยซูชิกุ้งเนี่ย
ยุคไหนวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะแก
โอ้ย
เฮ้ยนี่โอ้โหเราต้องปกป้องตัวเอง
เอามั่วมั่วไปหมดเลย
มาเพื่อนมาเพื่อน
คนบ้าอะไรลงน้ำไม่โดนไฟช็อต คืออะไร
เฮ้ยเฮ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วย
ไม่รอแล้วอ้าวตก จริงๆผมไม่ได้ตกนะครับผมเป็นมัน
อุ้ย ดำ ดำแบบตากแดดเลยอะ
มันเป็นเทคนิคการกระโดดสูง
อ๋อเหรอ
ใช่
มา
กดกระโดดสูงไงย้ำๆอ่ะ
ใช่อย่าอย่าโอเค
ไหนไม่เห็นขึ้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกเอาฉันลงไปข้างล่างทำไมฉันไม่รู้อะไร
นี่เทคนิคการกระโดดสูง
ฉันไปก่อนแล้วยังไงฉันก็ต้องชนะแมตช์นี้ให้ได้
ไม่
มาบอสบอสบอสโอ้โหตอนนี้เราอยู่กันในบอสของเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยอีคิวอีคิวอย่าเก็บนะนั้นน่ะ
ไม่ ไม่ ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นท่าพิเศษ
เหรอ
เออฉันเดา
ไม่ โธ่ผมก็เชื่อเนี่ยตายอีกแล้วเนี่ย
<laughs> นี่ไงนี่ไงโอ้โหแกฉันไม่ได้แล้วเนี่ย นี่
หลบเอ้ยหลบไปเด้หลบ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 
โอ้ยเราต้องจัดการในตัวเล็กก่อนในตัวเล็กก่อนเอ้ยแม่แม่ครับผมจะช่วยแม่เองฮะไม่ต้องช่วยมานี่
อาปากเราต้องตีมันตอนอ้าปาก
นี่ อุ้ย เออเอาดิเอาดิ
หลบไป หลบโอ
เอาดิเพื่อน้เอาดิเพื่อนโอ้ยมันมันเอาลูกมาอีกแล้ว
ชิตชิต เออ
โอ้ นี่โอ้โหมันเลียเลียเมียเราด้วยเลียเมียเลียเมียเราทำไมเลียเมียเราทำไมอ้าปากอ้าปาก
มันท้าทายอ่ะ
มันท้าทายอำนาจมืดว่ะไอคิว
เราต้องปาปากมัน
นี่โอ้ยดูดิมันเลียเมียเราใหญ่เลยโอ้ยที่รักฉันจะกระจีมากเลย
ลุกขึ้นมาอ้าปากอ้าเด้
อ่า survivor อย่านะ
<laughs>
โอ้
อะไร
เออ
เดี๋ยว
มามา
ปิดปากอีกแล้วอ่ะ
มาปิดปากนั่นเลียระหว่างมันเลียเมียเรานี่แหละโอกาสเหมาะ
ตายแล้วตายแล้วใช่ไหม
ตายแล้วมาดูดีกว่าว่าเขาจะมาหาใครอุ๊ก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 
ไม่
อย่าท่าน้ำขาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ อี คิว แล้วตอนนี้
ไม
อืม่ฉันได้หนึ่งคะแนนนะเว้ยอ่าตอนนี้ให้เราเลือกว่าจะไป A หรือ B ไป B ดีกว่า
A B C อ่ะแล้วแต่คนชนะมีสิทธิ์เลือก
จัดไป ม จะบอกว่าถ้าสมมติ อี คิว เนี่ยเลือดน้อยนะให้กินอาหารเยอะๆเว้ยมันจะดีงามโอ้โหด่านนี้อะไรเนี่ย
เหรอ
อู
ตีหิน้ดิตีหินดินี่ไง
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
คนนำหน้ามักได้เปรียบก่อนเสมอ
อ่ะไปเลยนำไปเลยนำไปเลยจ้า
โอ้โหโอ้โหมีคนกิ้งด้วยโอ้โห
โอ้ยมันเก็บซูชิฉันเอาซูชิ
โอ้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 ไม่โอ้
ขอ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 ซูชิขอซูชิเออเออเอออุ้ยมีคนกิ้งออกมาเดี๋ยวจัดการคนก่อนจัดการคนก่อนโอ้ยโอ้ยมัน
เดี๋ยว เดี๋ยวลบว่าตีตีครับบนตีตี
โอ้ยโอ้ยฉันตัวแบนฉันตัวแบน
โอ้โอ้ ไปแล้วไปแล้วโอ้มามาแล้วเกิดใหม่แล้วเกิดใหม่แล้ว
มาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนโอ้โห โอ้โห
ทุกอย่างต้องเป็นของผม
คือคิดดูดิว่าก้อนหินตกลงไปนะเว้ยพอเราทำมันแตกแล้วเนี่ยมันยังย่อยเป็นสองอันเว้ย
อ้าวโหก้อนใหญ่ โอ้ย
อู้อู้อู้
กระโดดสูงไงอะ
อู้อู้อู้กดย้ำสองทีกดย้ำสองทีอู้อู้อู้
อ๋อ ต้องกดขึ้นด้วยนี่มันต้องกดขึ้นไปข้างบนด้วย
เออเออโอ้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 เต็มเลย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 อุ้ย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 พลังคนพลังคน
อุ้ย มาดิมาดิ ปลาลัวมาดิปลาลัวปลาลัว ยังไหวอยู่ อย่าคว้าง
พลังคนพลังคนอุ้ยลงไปเก็บไม่ได้ลงไปเก็บไม่ได้
เมีย เมียจ๋า
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนใครจับเมียเราไปไหนขอดูชมหน้าคนดิอุ้ย
นี่ฉันได้พลังคนพลังคนอุ้ยนกไอ้นก
อะไรปลามาเป็นคนเหรอ
เฮ้ยฉันป้ามาเป็นคนเว้ยมา
โคตรโหด
มาไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
ขึ้นมาเด้ขึ้นมาเด้
มาไอ้หนุ่ม อุ้ยอุ้ยมันมันปล่อยไข่ออกมาปล่อยไข่มา
โอ้โอ้
ฆ่าฆ่าฆ่าไข่ฆ่าไข่หูเมียเราคนนี้เซ็กซี่มากหัวทองด้วย
ไข่ตั้งสองใบ
หืมสุดยอด
แม่สาวผมรอนจ้าเดี๋ยวพี่จะช่วยน้องเอง
มาเดี๋ยวพี่ช่วยด้วย น้องต้องเป็นของพี่พี่ไม่อยากกินยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบิน
โอ้ย เนี่ยก่อนจะมีกระต่ายบินนี่แบบว่า
อ่า
ต้องเอาไดโนเสาร์บิน
อุ้ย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 มันมาใหญ่แล้วมันมาใหญ่แล้ว
โอ้ย
อุ้ยแกจัดการด้านซ้ายดิจัดการลูกจัดการลูกมันด้วยนะถ้ามันมา
จัดให้
จัดไปน้องจัดไปน้อง
ปาไม่ทัน เดี๋ยวก่อน
โอ้โหฉันลอยไปหาพระอินทร์เลย กลับมา
มาโอ้ยปลาปลาว่าวปลาว่าว
กลับมา นี่ปลาว่าวทำไมเขาให้ปลาขวานนี
โอ้ย
่
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
จัดการลูกเอง มาดิ
อุ้ย
ไหวไหมไหวไหม
อุ้ยอุ้ยน่าจะไหวน่าจะไหวอยู่
ผมจะตายแล้ว
ตายไปก่อนเลยตายไปก่อนเลยฉันจะได้ชนะไงแมตช์เนี้ย
ไม่อ้าวชิบหายแล้วสกอร์มันลีนี่หว่า ไม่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 
อ่า เรียบร้อ
โอ้
ย
เมื่อกี้จะชนะอยู่แล้ว
เฮ้ย อี คิว
โอ้ ไม่
ตาสุดท้ายแล้ว อี คิว ตาสุดท้ายแล้ว คือมันเป็นแมตช์แห่งแบบชีวิตแล้วอะถ้า อี คิว ตีตื้นขึ้นมาไม่ได้คราวนี้ อี คิว ก็แพ้แล้วแหละ นะไม่ต้องร้องไห้นะ แค่ยาธาตุน้ำขาวเอง
ใครจะเหมือนเจ๊เจ๊อยู่กับไดโนเสาร์ทั้งวัน เจอกี่ทีก็อยู่แต่กับไดโนเสาร์
เออ
ผมนี่
เนี่ยเนี่ยสีกันเนี่ยสีกันในโดนทรงในโดนโอ้ย
แอบฮังกรี
โอ้ยมีหิวข้าวด้วยเนี่ยเกมนี้มันขี้โกงไปปะ หิวข้าวตาย มีปิรันย่าเลยอ่ะ
เราไป
ไป
โอ้ my god นี่เราทำไมเราต้องมาอยู่บนแพอะไรอย่างนี้ด้วย
เออนั่นดิเอ้ย
นี่ล่วงล่วง
เอ้ยเพื่อน
ล่วงนี่ครับเอ้ยมีโค้กด้วยยุคนี้มีโค้กด้วย
เออว่ะ โคกโคก
เก็บทุกอย่าง
จุ๊บจุ๊บอุ้ยระวังน้ำระวังน้ำพี่คิว
ทุกอย่าง
โอ้โหแบนไปแล้วแบนไปแล้วแบนไปแล้วตัวเตี้ยเลย
โอ้ผลไม้ผลไม้ผลไม้
ณปัจจุบันนี่ก็เตี้ยตายแล้วในยุคหินยังเตี้ยอีกนะเว้ย
<laughs>
บ้าไปแล้วมานี่
นี่เหยียบหัว
เกิดขึ้นมาใหม่เกิดขึ้นมาใหม่
โอ้โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยว ใส่เหรียญเข้าไป ฮึบ
อ้าว
อ้าวกลับกลับมาแล้วใส่เหรียญ
มาแล้ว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 
ใส่เหรียญใส่เหรียญเข้าไป
เหยียบหัว
เออมา ต้องทำเสียงแบบคนป่าอุกะอุกะอุกะ
เหยียบหัว เราต้องเล่นสเต็ปเหยียบหัวอย่างเดียว
เฮ้ยเหยียบหัวได้เหรอ
ได้นี่ไงพวกนี้
เฮ้ยอย่างมาริโอ
ไอ้พวกนี้มันเหยียบหัวได้
เคเคโอ้ยตกน้ำ
ปั๊บปีรัญญาอยู่ไหน
ไผ่มาไผ่มานี่โอ้โหตอนนี้มีไฟพลังไฟ อืมไม่รู้จักอังกอร์ซะแล้ว เกี่ยวอะไรกับอังกอร์วะ
อังกอร์มีไฟไง
มีเหรอ
ไม่รู้เกิดไม่ทันอ่ะไม่เคยดู
มีปะ ไม่รู้อ่ะฉันก็มั่วอย่างนั้นนะมา
ความลายกายล่างไม่มีใครยับยั้งเธอได
ต่อ ใช่เหรอ
้
มันไม่ใช่อังกอร์
ผมไม่เคยดูไม่เคยดู
ใช่เหรอไม่เคยดู
ใช่ ใช่เหยียบมัน
ไม่มาเป็น เหยียบเหยียบหัวมันดิ
เออ
อุ้ยเหยียบได้จริงๆด้วยแต่มันจะเสียเลือดนะ
เราเสียเลือดเหรอ
อ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หุ้ยปลาอะไรเนี่ย
อุ้ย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 
อันนี้เขาเรียกปลาอะไรครับพี่แป้ง
น่าจะเป็นปลาโลมานะคะในอ่าสมัยยุคหินเนี่ยเขาจะมีปลาโลมาที่มีฟันหนามาก
อ๋อ แล้วมีปลากลัมมาไหมครับ
มีค่ะมีกรัมมาแล้วก็มีปลาขีดมาด้วย
จริงเหรอ เอาที่สบายใจ
<laughs> เร็วอีคิวคะแนนอีคิวตอนนี้คือแบบไม่ได้แล้วอ่ะ
เพิ่งตายเมื่อกี
คือ้ยาธาตุน้ำขาวแบบ
ไม
ต้องทั้งขวดแล้วไอคิวไปใจใจหน่อยปะ
่ อย่าพูดถึงมันอย่าพูดถึงมัน
นี่ step มันคือแบบต้องซ้ายขวาอย่างงี้เว้ยนี่เห็นปะดูคะแนนดูสกอร์คือสีเขียวนี่แบบมามาแรงอ่ะยิ่งตอนนี้ยิ่งกว่าน้องเนยรักโลกอีกอ่ะ สุดยอด
แผล
อ้าย สบายกายสบายตัว
แต่สัปดาห์หน้านี่ไม่ยอมแน่นอน บอกเลยว่าสัปดาห์หน้าไม่ยอม
เอาละค่ะไปดูบทลงโทษกันเลยดีกว่า ไป This is Flying Rabbit เอาเลย
ถามก่อนไหม ถามก่อนไหมว่าเคยผ่านอะไรมา
เอาอย่างงี้ทีมงานเนี่ยเขาบอกว่าให้เรากินแค่ครึ่งแค่ประมาณปริ่มๆตรงนี้
โอ้ยตอนนั้นแค่แตะลิ้นหยดเดียวก็ไปแล้ว
ทีมงานบอกว่าแค่นี้แต่ฉันแถมให้แค่ประมาณ
ไม่ไม่
ครึ่งแก้วครึ่งแก้วไม่รู้ว่าฉันรู้ว่า
เคยกิน
ทีมงานครึ่งแก้วนะคะ
เคยกินเป๊กไหม
ตื้อดื้อดื้อ
แบบเป๊กอะ
ดื้อดื้อ
ไม่ได้กวดน้ำ
ดื้อดื้อ
ไม่ใช่กวด <laughs> โอ้ ชิ
ดื้อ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 
ต
เฮียหน้าแดงไอ้เกียวหน้าแดง ไม่เป็นไรหรอกไม่ตายหรอกจริงๆยาธาตุน้ำขาวเนี่ยเขาสรรพคุณเขาบอกว่าเป็นยาที่สามารถรับประทานเพื่อทำลายเชื้อโรคในลำไส้ มีกลิ่นหอมหวานรับประทานง่าย
แก้ทุกอย่างไม่แก้อ้วก
<laughs> กินเข้าไป เร็วๆเร็วๆ เร็วๆเร็วๆเร็วๆ เราต้องเชียร์แบบเด็กอนุบาลกินเลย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  เป็นไงบ้างรสชาติ หอมหวานรับประทานง่าย
รับประทานง่าย
เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราสองคนเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแต่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย
รับประทานง่าย
<laughs> สัปดาห์เนี่ยสัปดาห์หน้านะคะใครจะเป็นแขกรับเชิญเนี่ยต้องติดตามชมนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากให้ใครมาหรือว่าอยากให้ทำอะไรนะคะก็คอมเมนต์บอกด้านล่างนิดนึงนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะอยากเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเราเนี่ยก็สมัครกันมาเยอะๆนะคะที่ caster dot os dot co dot th co dot th นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ เป็นไร เอาอีก
ไม่เอาแล้วพอกันที บาย อาทิตย์หน้าโดนแน่ อาทิตย์หน้าโดนแน่
ถ้าอยากดูคลิปเกรียนๆให้ดูนี่เลย โอ เอส Friday
ถ้าอยากดูพวกเราแบบย้อนหลังสามารถดูได้ที่ตรงนี้เลย OS Caster Life
และก็อย่าลืมกด subscribe พวกเราด้วยนะคร
ด้านล่างด้วยนะครั
บ
บ
ตรงนี้เลยครับผม เฮ้ยปวดเอว
โย โย โย